เร็วเร็วๆมามี รอแล้ว
สูอั่น ดวง
นี่ก็รอ
บุญปากสูบ่มีซื้อดอกสูบ่ได้กินละมุด
นี่ก็รอ มามีเร็วๆมามีเร็วๆ
มันอยู่ไหนละสายครูอะ
เอาอันนั้นมันมาใส่ก่อน
มามาบักลาให้มันหวัดดีให้มาบักลาหวัดดีบักลาหวัดดีแล้วเนี่ย มาเร็วๆกินลูกพับนะพี่ๆหมดไปหลายลูกแล้ว ก็คือป้ากับม้ายายตาไม่ต้องกินละ
ไม่เคี้ยวอีกต่างหาก
อืม
อืมกิน
ขย้ำขย้ำกลืนลงคอเลย
เออ
ดูดิ
เอาเบิ่งมันเขียวมันก็รอแทนเนี่ย
อืม
<laughs> กินลูกพับมากชอบมากตอนนี้
อืม
เราก็ไม่รู้เขาตอกจะกินขนาดนี้นะพี่ๆ
หมด ไอ้สองตัวนั้นเอาไปชิ้นเดียวยังไม่หมดเลย
เอ้ยเขียวบ่ดี
กินกินบ่ทันน้อง
อืม
หมดแล้ว
เบิ่แล้วไอ้หยองบักลากินเบิ่แล้วเสียใจน้ำ
อันนี้ยำเอายำเอายำเอาเพราะเห็ดเปเปเตะเขาโกรถไหมเนาะ ไปเตะเขาโกเตะ
มันแสบเลยยายไม่ยายมันแสบเร็วๆมามี มามีเร็วๆได้บักลารออยู่ ไอ้หยองนั่งลงไอ้หยอง ไอ้สตางค์นั่งลงเด็กๆนั่งรอลูกพับกันนะพี่ๆมามีกำลังทำลูกพับเนี่ยเห็นไหม ยาข้าวตอกกินไหมน่ะ นั่งลงครับนั่งลง
อืม
นั่งลงครับข้าวตอก
ไปเลย อืม
มามีไม่ต้องให้ให้มันนั่งลง
นั่งลงก่อน
นั่งลงหวัดดีครับ
นั่ง นั่งลงนั่ง
นั่งลงหวัดดีครับเอามาเลยพ่อพ่อนั่งเอามันกินซ่าไหม
นั่งลงนั่ง
เฮ้ยมันไหนนั่งอีกมามาเร็ว
มันควักเลยน้าไม่กินหลายควัก
ๆอืม วันอย่าเพิ่งเอาให้ช้าๆ
แต่มันนั่น
มามาอีกตัวหนึ่งแล้ว มาอีกตัวหนึ่งแล้ว
โอ้เกาะมือไว้เลยเกาะมือไว้เลยจะได้จบๆไม่ต้องขอหลายรอบ
บ่ต้องมาให้บืน
เฮ้ยบักลาได้เฮ้ยบักลา
ใส่ปากผู้เดียวเลย เกาะไว้ ย่านเขาเอามือหนี
อืม จับไปเลยไม่ต้องเอามือไปไหน อืม โอ้ยสตังกับแลนไปแลนมาได้ทีละคำเรากับแลนไป
อีกอีกเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เฮ้ยมันเสียลาเว้ย
สตางค์กันข้าไปบ้างบ่ก็ไปกินแล้วอ่ะ
อืม เอาเร็ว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 เข้าแถวไอ้หมูหยองเข้าแถว ไอ้สตังเข้าแถว
สาคูไม่ได้กินละเดี๋ยวสิลูก
เร็วเร็วสิโอ้ยสมันสาเด้อ
บ่
เอา
เดี๋ยว
ตั้งใจ
เร็วเร็ว
นั่งลง
เอาเร็วเร็ว
บ่ตั้งใจขอ
มามี
นั่งลงนั่งนั่งลง นั่งพัก
นั่ง
นั่งครับ
นั่งพัก
นั่งก่อนนั่งก่อน
นั่งก่อน
นั่งก่อนเขาว่ายังไม่ได้กิน
นั่งพักก่อนนั่งก่อนไม่เอา
เอาเร็วๆบักหลาขอแล้ว
นั่งลงนั่ง
อ่า
ทำไง
อ่าอ่าขอนะเขาจับมือไว้พร้อมเลย
อ่ะ จับมือไว้แล้ว
เที่ยวใดเที่ยวนั้นเลย
ไม่ต้องให้ไผกินบักหลากินเอง เอาแบ่งกันแบ่งกัน
อืม หยองไม่ยอมหนีเลย
อืม
บักอันนั้นคาบได้บ่ได้ก็เล่นไปบัดนั้น
กลับมาเหมือนพอดี
อืม
กินลูกพับนะพี่พี่
อืมไป
เด็กๆชอบมากลูกพับลูกลูกลูกพับลูกพับนะ
โบเบแล้ว โบเบครับ
ซื้อมากะว่า
ไปตัวหนึ่งแล้ว
โบเบ
วิ่งกลับมาแล้ว
เออจะกิน
เสือกกลับมาเหมือดแล้ว
หมดแล้วครับไม่มีแล้วโบเบ
เบลอเบลอไอ้สตางค์ไปเบลอ
โบเบยา อย่าลูกอย่าไม่เอา